สวัสดีค่ะ น้องอยากถามน้องสวยไหมคะ ถ้าสวยนะคะ ช่วยบอกมาให้น้องรู้หน่อย น้องอยู่คนเดียวไม่มีแฟนกับเขาสัหน่อย
เป็นนักบินในอวกาศ ตกหลุมรักพระจันทร์ขนาดน่าหลงไหลเกินกว่าจะจาก อยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเบอร์มิวดาที่
But when the walls are caving and the world keeps turning, we got the love, we got to love. No, I will never let you go. All the walls will make me fold. It is never easy. I'll follow you, Apollo. No, I will never let you go.
ถ้าเป็นเด็กดื้อจะโดนอะไรนะ เอ โดนอะไรนะ โดนด่าไงไอสัตว์เด็กเหี้ย
Suave, suave, suavemente yo con el dembow, así tienes que hacerlo slow, con el dembow, a son del flow, arriba, arriba, arriba otra vez, suavemente yo.
ก็คงเหมือนดังลมมาที่มันไม่ใช่ปลายจริงถึงจะคล้ายแต่ก็ไม่
Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby, my baby.
แค่อยากให้เธอลองมองที่ฉันดู ผู้ชายคนนี้มันไม่เคยเจ้าชู้ถ้าไม่เชื่อก็ลองเป็นแฟนฉันดู แล้วจะรู้ว่าคนอย่างฉันมันโคตรคูลแค่อยากให้เธอมาลองคุยกับ
เก่า ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งตา ใส่ใจไอ้นี่นะที่พาไปกินแกงหน่อไม้ที่พาไปเล่น ลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
I hope you miss me.
ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งตา ใส่ใจไอ้นี่นะที่พาไปกินแกงหน่อไม้ที่พาไปเล่น